ให้สัญญาณสองเทื่อเพิ่นว่าก่อนสิทำการจุดบั้งไฟของเพิ่น ธงเขียว ยังบ่ทันขึ้นอ้าวธงเขียวขึ้นพร้อมๆร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้เทพชัยโชคดี สามสองหนึ่งไป ดันไปลูกดันไป เอฟซีไทยไทยลีลำทอง งานขึ้นสู่ท้องฟ้าลักษณะการเคลื่อนแท็กซี่ ถือว่าเดินทาง ดีพอสมควรแต่อยากอ่อนไป นิดนึงนะ อ่อนไปนิดนึง เป็นสาวเป็นสาวขึ้นไป เอาไปข้างไปเมฆคุณละ เป็นบั้งไฟสาวเย้านะครับ ขึ้นได้ดีขึ้นได้สูง เอาขี้เมฆ เบิดควันแล้วตีลังกาสองรอบ หามองนางมองเศร้าหมุนรอบตัวเอง เคว้งคว้างซะเหลือเกิน หมุนนุ่ยปุ้ยหมุนลงมา นางลูกนาง ปิดเรียบร้อยเอา วน ดูดเลี้ยวเข้าไป สุดยอดของการลงสุดยอดของน้ำหนักโต เบาดี แรงดี จังซี่สีดีไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดนะครับบ่ได้ไปไกลหรอกตกเราแล้วพี่น้องนี่ละเบิ่งเอาเอามือฮับก็ได้จังสีเอามือฮับก็ได้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบ่ต้องแลครับได้มาขึ้นไปสู่มัน
ระวังนะครับ
ลบเอาลบเอานะครับ ลบเอานะครับโอ้ ลงเบาๆซ่าๆค่อยเคลื่อนค่อยโยกเงือกงักเงือกงัก งึกงึกงักงักลงมา รอรอมองว่างๆเลือกเอาลูกเอาเลือกเอา หมุนไปรับแคบแนบซ้ายแนบขวา ตีลังกาเทือหนึ่งยังซ้ายยังใจเย็น ว้าถ่ายเป๊ะ